ซ้ายผมใหญ่ มันไม่มีนะ
ฮะน้าฉัดน้าฉัด
เออไม่มีนะฉัดนี่เอง
เออ น้าสัตว์น้าสัตว์
ชัด
อ๋อ เรียก
พี่ตีเรียกนะสัตว์ เขาไม่เป็นเพื่อนผม เป็นเพื่อนของเพื่อนผมเฉย
เอาเหรอ
เออ
โลกมันกลมอีกแล้ว
โลกไม่โคตรกลมเลย
จึงอย่าตกใจ
ไม่ไม่นึกว่ามาถึง
อาจารย์โก้อยู่นะอาจารย์โก้ อาจารย์โก้เรียกบอลอาจารย์โก้ เฮ้ย โอ้โห ทะลุเลยอะ
เข้าวะ
ไม่เหลือละ เมื่อกี้ยิงเขาไปสองเมตรพวกยิงกลับสองเมตรแล้ว
ไม่มีจานฉัดอ่ะ
เออ อาจารย์ฉัดอาจารย์ฉัดกองหน้าตัวเป้าหายแล้ว ยิงอาจารย์โก้โชว์หน่อย ยิงเลย โอ้โหยิงอย่างนี้ ยิงไม่ต่ำกว่าสามเมตร การการโยนหัวก้อยเลย
โยนทำไมพี่
ฮะ
โยนทำไม
เขา
เราชนะเขาพี่
ฮะ ฮะให้เขาลงก่อนนะ
ให้เขาลงก่อน
อะไร
เราชนะเขาไหมอ่ะ
เราชนะเราก็ลงก่อนนะ
เฮ้ย พี่ตี
ฮะ อะไร นี่ไงนี่ไงน้องมาแล้วเอาเอาตามผมไป
ขาตั้งไปไหนพี่
ฮะ
ขาตั้งกล้อง
ไม่ได้เอามาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ยตั้งแต่พี่ฉัดไปมาก็เลยไม่เอามา
มีเด็กมาชงเหล้าบ้าง
มี ทำไมอ่ะใครชนะ ฮะ
ดึงก่อนดึงก่อน ไปเลยโก้
ฮะ ยังยังอีกแมตช์หนึ่ง
เล่นเลิกเท่าไหร่
สี่สิบห้าห้าทุ่มสี่สิบห้า
ให้น้องไปลงก่อนมั่ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ยัดแปดเป่าก็เข้าแล้วลูกเนี้ย เอา ล็อกหลบพอนะสอล็อกหลบพอ
เฮ้ยประตูมันเก่งดีนะตัวนี้
อืม อเมก
เริ่มออกไปกินเบียร์ข้างนอกแล้วดิ พอนะเริ่มเล่นอย่างนี้แล้ว มีคนนั่งกินไหมเนี่ยที่คอนโด
มี
มีตลอด
เดี๋ยวผมนั่งกินกับพี่ก็ได้ โอ้โห
ตีสี่ถ้ากลับ
หืม
ไม่เล่นแล้วนะไม่ไหว
ให้น้องสลับลงก็ได้รวมกับน้อง ผมมาอยากเล่น
เอาเลย
โคตรคึกอะผมอะ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงแฮตทริกก็เอาลูกบอลกลับบ้านนะสอ
โอ้โหไอ้เหี้ย กูยิงนะเขาบอก ไม่เกียรติคนยิงเลย
ทีมม่วงเหรอทีมม่วงม่วงหรือมั่ววะเนี่ย
จับจันต้นจับบอลใหม่ จับบอลกับส่งบอล
ตายเดียวตายเดียว สามหนึ่งสามหนึ่ง ไป